กลับมาตรงนี้ครับจริงจังกันต่อ
จริงจังตลอดแล้วค่ะ
ยังอยู่กับพรกฉุกเฉิน
อืม
เมื่อวานเราเปิดประเด็น เราตั้งข้อสังเกต ปฏิบัติการออกพรกฉุกเฉิน ครั้งนี้นั้นเป็นปฏิบัติการยึดอำนาจครม.แบบเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
โอ้โหในบัดดล กระเพื่อมกันทางแวดวงการเมืองเลย
ใช่แล้ว
เราบอกว่าคอยดูนะ เขาจะขึ้นรูปโครงสร้างสอชอย่างไร
อืม
พรกฉุกเฉินประกาศไปแล้วก็จะต้องมีการแต่งตั้งสอช
อืม
ศูนย์อำนวยการสถานการณ์ฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วมีคณะกรรมการ
คอยดูส่วนผสมคอยดูโครงสร้างของสอชจะเห็นเลย
ค่ะ
เป็นอย่างที่เราว่าไหม
อืม
เมื่อวาน เมื่อวานเพื่อ รักษาน้ำใจบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล
รัฐมนตรีรัฐมนตรีทั้งหลายรมตรมต
ลุงตู่ก็ ก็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 เซ็นคำสั่งเซ็นประกาศ ขึ้นรูป ทั้งในแง่ของโครงสร้างสช และ ในแง่ของการแต่งตั้งตัวบุคคลตามโครงสร้างด้วย
ค่ะ
เอาละครับก็มีอยู่สักสองสามฉบับด้วยกัน
ค่ะ
ดูอย่างไรอย่างไรมันก็เป็นไปตามที่เราตั้งประเด็นเมื่อวานก็คือยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ
อืม ยึดอำนาจรัฐมนตรี
เอาแค่นี้นะ
ค่ะ
ทำไมเราจึงฟันธงว่าเป็นการยึดอำนาจเบ็ดเสร็จแต่แต่คราวนี้มันก็มีเบื้องหลัง
อืม
ไม่ใช่เพราะลุงตู่อยากเหนื่อยไม่ใช่เพราะลุงตู่อยากจะเผด็จการ
ค่ะ
มันมีความจำเป็นทางการเมืองบางประการที่ทำให้ลุงตู่ต้องกระทำดังนี้
ใช่แล้วเมื่อวานถ้าฟังแถลงจะรู้
เอาละครับ
อืม
ไปดูโครงสร้างไปดูโครงสร้างของสชกันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะ
ตรงกลางแน่นอน ผอสชก็ต้องเป็นพลเอกประยุทธ์
ข้างบนสุดข้างบนสุดก็คือพลเอกประยุทธ์ลุงตู่
ผอค่ะผอสช
ถูกไหมฮะในฐานะในฐานะที่เป็นในฐานะที่เป็นนายกนะ
ใช่ค่ะ แล้วเป็นผอศูนย์ด้วย
นะครับ นะครับ
อืม
ถัดจาก อุ้ย อุ้ยเพจผิดฮะ
อืม
เอาแล้วเชียว เพจทำผิดฮะ
อืม อ่ะ
<laughs>
อืม อธิบายดีกว่า
โชคดีนะว่าอสมทนะเราจัดรายการอยู่ที่ชั้นหนึ่งถ้าอยู่ที่ชั้นบนผมจะโดดตึกเดี๋ยวนี้เลย
ใจเย็นใจเย็น อย่าวู่วาม
เอากันอย่างนี้ครับ
อืม
ประจำ
อ่ะ ตรงกลางนะคะ
บอกให้ตรวจงานก่อน
ผอศูนย์อืม
เอากันอย่างนี้นะครับทำไมเราจึงฟันธงว่านี่คือการยึดอำนาจครม.เบ็ดเสร็จ
ค่ะ
บนสุดก็คือลุงตู่ ถัดลงมา แบ่งเป็นสามแท่ง
ใช่ค่ะ
ผมเรียกมันเป็นแท่ง
อืม
ภายใต้ลุงตู่ประกอบด้วยสามแท่ง
ค่ะ สามแท่ง
แท่งที่หนึ่ง เราเรียกว่าศูนย์บริหารสถานการณ์
ค่ะ
แท่งที่สองเราเรียกว่าแท่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์
ค่ะ
แท่งที่สามเราเรียกว่าผู้ประสานงานทั่วไป
ค่ะ
เริ่มจาก เริ่มจากแท่งที่หนึ่ง
อืม
ศูนย์บริหารสถานการณ์
ค่ะ ประกอบด้วย
ในแท่งนี้ประกอบด้วย นายกรัฐมนตรี
เป็นผอ
รองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ยี่สิบรัฐมนตรี
ใช่ ก็สิบเก้ากระทรวงกับอีกหนึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
และอีกสองพบก็คือพบสูงสุดและพบตรตำรวจ
ตำรวจ
ด้วยความเคารพอธิบายกันนิดหนึ่งนะฮะโครงสร้างเดิมเนี่ย
ค่ะ
ข้างบนจะเป็นนายก
ใช่ค่ะ
ถัดลงมาก็จะเป็นคณะกรรมการศูนย์สช
ค่ะ
ในคณะกรรมการศูนย์สชนะ เขา กฎหมายบังคับเลยให้มีรัฐมนตรีได้แค่สามคน
อืม
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมหาดไทยและยุติธรรมเท่านั้น
มหาดไทยยุติธรรม อืม
กำหนดไว้แค่นั้น
ค่ะ
มีแค่สามรัฐมนตรี
ค่ะ
ในระนาบของคณะกรรมการ ที่อยู่ใต้นายก
อืม
ใต้คณะกรรมการจึงประกอบด้วยมือไม้ทำการทำงานเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวหน่วยปฏิบัติการทั้งหลายทั้งปวงจะอยู่ภายใต้คณะกรรมการ
อืม ค่ะ
คณะกรรมการก็อยู่ภายใต้นายก
ถูกต้อง
แต่คราวนี้นายกแต่คราวนี้นายก
Single Command
ก็หารือกฤษฎีกาละ พลิกกฎหมายตีความใหม่
อืม
แล้วก็ใช้กฎหมายแบบใหม่เลย
ค่ะ
ไอ้เจ้าคณะกรรมการ ภายใต้นายก ไม่มีละ
อืม
แปลงสภาพมันเป็นหน่วยงานที่เรียกว่าหน่วยงานพิเศษ
ค่ะ
ใช้คำในคำสั่งว่าหน่วยงานพิเศษ
หน่วยงานพิเศษ
มีชื่อว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
ไม่มีคณะกรรมการสช
อืม
เปลี่ยนเป็นศูนย์บริหารสถานการณ์
โควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้า แทน
อืม
เป็นการตีความกฎหมาย เป็นการบังคับใช้กฎหมายสไตล์กฤษฎีกาที่รองรับได้ทุกนโยบายนะ
ค่ะ
นี่ผมไม่ได้ไปชดนะครับ
อืม
แปลง ร่างจากคณะกรรมการสชเป็นศูนย์บริหารสถานการณ์และเรียกมันว่าหน่วยงานพิเศษ
ค่ะ
ดังนั้นจึงหลุดจากข้อจำกัดให้มีรัฐมนตรีได้แค่สามคนสามกระทรวง
ก็เลยมีครบทุกกระทรวงอะ
คราวนี้ยกทั้งครม.ไปนั่งอยู่ในศูนย์บริหารสถานการณ์
ว่าการทุกกระทรวง
ประธานโทษ ศูนย์บริหารสถานการณ์ไม่มีอะไรใต้ศูนย์บริหารสถานการณ์ไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ไปดูแท่งที่สอง
อันเนี้ยแหละ
แท่งที่สองเรียกว่าหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ซึ่งว่ากันที่จริงนะ
อันเนี้ยแหละ
เขาแบ่งเป็น สถานการณ์ ห้าด้านด้วยกัน
ค่ะ
เขาแบ่งเป็นสถานการณ์ห้าด้านด้วยกัน
อืม
ดังนั้นดังนั้นในแท่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์จึงประกอบด้วยปลัดกระทรวงห้ากระทรวงด้วยกัน
ค่ะ
ประกอบด้วยกระทรวง
ปลัดกระทรวง มหาดไทย กลาโหม ต่างประเทศ พาณิชย์
อ่ะดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นก็แล้วกันดังนี้เป็นต้นเอกสารไม่อยู่ในมือใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นนะฮะดังนี้เป็นต้นนะครับดังนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
สถานการณ์แบ่งเป็นห้าด้าน ก็แต่งตั้งผู้หัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ทั้งห้าด้านประกอบด้วยปลัดกระทรวงห้ากระทรวง
ค่ะ
ย้ำนะหัวหน้าผู้รับผิดชอบขึ้นตรงกับนายกนะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้อยู่ภายใต้ศูนย์บริหารสถานการณ์นะ
นายกสั่งการมาโดยตรงที่ปลัด
ดังนั้นครม.ที่ยกทีมกันก็ไปนั่งอยู่ในศูนย์บริหารสถานการณ์ก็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 
และผบ.
ก็ก็แค่เพื่อให้ได้ภาพเฉยๆ
อืม
แต่สายคอมมานด์สายสั่งการมาจากนายกโดยตรงแล้วลงมาที่ปลัดกระทรวงห้ากระทรวง
ไม่มีสิทธิ์สั่งการ พัด พัดตรง
เป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ห้าด้านแต่ยังมีอีกหนึ่งผบคือผบสูงสุด
ใช่ค่ะ
ผบสูงสุดนั้น ก็จะเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการสั่งการทหาร
อืม ความมั่นคงทหาร
ในการระดมทหารออกมาปฏิบัติการตามคำสั่ง
ค่ะ ตามนี้แหละ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะอืม
ถูกไหมฮะ แค่นี้เองจริงๆดังนั้นหัวใจของสายคอมมานด์จะอยู่ที่ห้าปลัดและอีกหนึ่งผบสูงสุดเท่านั้นจริงๆ
ใช่ ที่จะรับนะคะ นายกสั่งการให้ทำอะไรเนี่ย มือปฏิบัติตรงนี้ต้องรับไปเต็มๆไม่ต้องไปผ่านรัฐมนตรีอะไรละ
พูดอีก พูดอีกคำหนึ่งก็ข้ามรัฐมนตรี
ใช่
แท่งที่สามผู้ประสานงานทั่วไปผู้ประสานงานทั่วไปประกอบด้วยสี่คน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีเลขาสมช เลขานายก เลขาครม.แล้วก็ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ทั้งสี่คนนั้นคือสายตรงของนายกรัฐมนตรี
นายกใช่
ถูกกำหนดบทบาทให้เป็นผู้ประสานงานทั่วไป
ค่ะ
หมายความว่าคนของนายกมาคุมทุกกลไกทุกองค์คาพยพประสานทุกกลไกทุกองค์คาพยพ
ใช่
ครม.ไม่เกี่ยวรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงไม่เกี่ยว
อืม
เกี่ยวเฉพาะปลัดกระทรวง
ใช่
ชัดเจนไหม
กับผู้ประสานงานที่จะทำงานเชื่อมกันสั่งการ
แล้วก็ทหารตำรวจเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ ที่จะ action พื้นที่ต่าง
และก็ถ้าเอากันให้มันสะเด็ดน้ำต้องไปดูประกาศอีกหนึ่งฉบับของลุงตู่เซ็นเมื่อวานเช่นกัน
ๆอืม ใช่ค่ะ
เรื่องการกำหนดอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีตามกฎหมายเป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีสรุปนะ
ค่ะ
สรุปนะเดี๋ยวเอาเพจขึ้นตรงนี้นะ
ก็คือ อ่ะ ดูเลยค่ะ บนจอ
เดี๋ยวเอาเพจขึ้นนะครับประกาศฉบับนี้สาระย่อได้บรรทัดเดียว
ว่า
โอนอำนาจตามพระราชบัญญัติสี่สิบพระราชบัญญัติ
ค่ะ
จากรัฐมนตรีไหนก็แล้วแต่
กระทรวงต่างๆอ่ะ
จากกระทรวงไหนก็แล้วแต่
อืม
ไปรวมศูนย์ไปรวมกองไว้ที่ตัวนายกแต่เพียงผู้เดียว
ใช่ เพราะนั้นในช่วงประกาศพรกนะคะ การบังคับใช้พอกฎหมายทั้ง สี่สิบ ฉบับสั่งตรงจากนายก ไม่ต้องไปผ่านรัฐมนตรีใดๆ เพราะว่าอำนาจถูกโอนมาทั้งหมด จบไหม
จบ
เข้าใจชัดเจนตรงกันนะคะ
จบ
อืม
จบไหม
จบค่ะเข้าใจค่ะ
มันต้องจบ มันต้องจบ
บังคับใช้แล้ว วันนี้ ยี่สิบหกด้วย
บังคับใช้แล้วบังคับใช้แล้ว
วันนี้ ยี่สิบหก ด้วย โปรดทราบ โปรดทราบ
อะไรเขาห้ามอะไรควรทำไปหากันเอาเองเยอะแยะหาที่ไหนก็มี
อืม ห้ามทำ ให้ทำ และควรทำ
สิบสองข้อกำหนดเราไม่ไล่เรียงไปหากันเอาเองแต่เราสนใจตรงนี้
ค่ะ อืม
ครั้งนี้เขาพูดกันว่านายกลุงตู่ เดิมพันด้วยชีวิตทางการเมืองทั้งชีวิตนะ
ใช่ เพราะว่ามาคุมตรงนี้เองไง
ปฏิบัติการครั้งนี้ปฏิบัติครั้งนี้ไม่ได้ก็เสียไม่มีเสมอตัวนะ
ก็พุ่งเป้าที่นายก เพราะว่านายกดูแลรับผิดชอบทั้งหมดเบ็ดเสร็จอะพูดตรงๆ single command อยู่ที่ท่านนายก
ยึดอำนาจตามกฎหมาย สี่สิบ ฉบับเอาไว้กับตัว ยึดอำนาจสั่งการปลัดกระทรวงหลักๆที่ต้องเกี่ยวข้องกับโรคระบาดไปอยู่กับตัว
ค่ะ เพราะฉะนั้น
ยึดอำนาจในการเคลื่อนทหารเคลื่อนตำรวจไปอยู่กับตัว
ถูกต้อง
ครม.มีเอาไว้เป็นแค่ภาพ
อืม
ถูกไหมดังนั้นความสำเร็จความล้มเหลวในการ
ค่ะ
action ในการปฏิบัติการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ครั้งนี้บอกได้คำเดียวรบครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
อยู่ที่ท่านนายก เพราะนั้นปัญหาติดขัดตรงไหน อำนาจเบ็ดเสร็จจัดการสั่งการไปเลย ไม่ต้องไปผ่านรัฐมนตรี
เราจะเบรกตรงนี้ในช่วงหน้าไปกันที่ดร.สุรชาติบำรุงสุข
ไปฟังมุมมองวิเคราะห์ของอาจารย์สุรชาติในช่วงหน้านะคะ ตอนนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่ค่ะ